สวัสดีค่ะ เคยสงสัยกันไหมคะว่าทำไมต้นไม้ที่โดนแดดเยอะๆ หน้าบ้านเราเนี่ย มันถึงโตเร็วจังเลย เทียบกับต้นที่อยู่ตรงมุมๆรั้วที่ไม่ค่อยโดนแดดเท่าไหร่
ครับผม เป็นคำถามที่ดีเลยครับ ซึ่งจริง ๆ มันไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ นักชีววิทยาเขามีวิธีหาคำตอบเรื่องพวกนี้แบบเป็นระบบเลย
อ๋อ เหมือนเป็นนักสืบเลยเหรอคะ
คล้ายๆอย่างนั้นเลยครับ วันนี้เราเลยจะมาเจาะลึกเครื่องมือสำคัญของนักสืบชีวะกัน ก็คือเรื่องสมมุติฐานกับการทดลองเนี่ยแหละครับ
น่าสนใจค่ะ สมมุติฐานกับการทดลอง
ใช่ครับ คือกระบวนการมันเริ่มจากความสงสัย อย่างเรื่องต้นไม้เมื่อกี้ พอสงสัยปุ๊บ เราก็จะตั้งสิ่งที่เรียกว่า สมมุติฐาน
สมมุติฐานก็คือการเดาคำตอบไว้ก่อน
จะว่าเดาก็ใช่ครับ แต่เป็นการเดาแบบมีเหตุผลรองรับนิดหนึ่งนะ ไม่ใช่เดาสุ่มๆ เช่น อาจจะเดาว่า แสงแดดน่าจะช่วยให้พืชสังเคราะห์แสงได้ดีขึ้น พืชก็เลยโตเร็วกว่า อะไรแบบนี้ครับ
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือมีแนวคิดเบื้องต้นก่อน แล้วค่อยหาทางพิสูจน์ ซึ่งก็นำไปสู่ขั้นตอนการทดลองใช่ไหมคะ แล้วการออกแบบการทดลองนี่มันสำคัญมากน้อยแค่ไหนคะ
สำคัญมากๆครับสำคัญสุดๆเลยก็ว่าได้ เหมือนเราจะสร้างตึกก็ต้องมีแบบแปลนที่ดีก่อนใช่ไหมครับ ถ้าออกแบบไม่ดีเนี่ยการทดลองก็อาจจะวัดผลได้ไม่จริง หรือผลออกมาไม่น่าเชื่อถือเลย
ค่ะ ค่ะ
หัวใจสำคัญของการออกแบบก็คือ การควบคุมตัวแปรครับผม
ตัวแปร มีอะไรบ้างคะ
หลักๆก็จะมี 3 ตัวครับ คือตัวแปรต้น ตัวแปรตาม แล้วก็ตัวแปรควบคุม ตัวแปรต้นเนี่ยก็คือสิ่งที่เราตั้งใจเปลี่ยนแปลงหรือจัดให้มันต่างกัน เพื่อดูผลกระทบ
อย่างเรื่องต้นไม้เมื่อกี้ ตัวแปรต้นก็คือปริมาณแสงแดดที่ละให้ใช่ไหมคะ แบบกลุ่มหนึ่งโดนแดดเต็มที่ อีกกลุ่มหนึ่งอยู่ในร่ม
ถูกต้องเป๊ะเลยครับ นั่นแหละตัวแปรต้น
แล้วตัวแปรตามล่ะคะ
ตัวแปรตามก็คือสิ่งที่เราวัดผลหรือสังเกตการณ์ซึ่งเราคาดว่ามันจะเปลี่ยนแปลงไปตามตัวแปรต้นที่เราใส่เข้าไป
อ๋อ อย่างกรณีต้นไม้ก็คืออัตราการเติบโตใช่ไหมคะ อาจจะวัดความสูงหรือนับจำนวนใบ
ใช่เลยครับ จะวัดความสูงจำนวนใบ หรือน้ำหนักสด น้ำหนักแห้งก็ได้ แล้วแต่เราจะกำหนดเลย
อืแล้วตัวสุดท้ายตัวแปรควบคุม อันนี้น่าจะยากสุดหรือเปล่าคะ
ก็เป็นตัวที่ต้องใส่ใจรายละเอียดเยอะที่สุดครับ ตัวแปรควบคุมคือปัจจัยอื่น ๆ ทั้งหมดที่เราต้องทำให้มันเหมือนกันเป๊ะๆในทุกกลุ่มทดลอง
ทำไมต้องทำให้เหมือนกันเป๊ะขนาดนั้นคะ
ก็เพื่อให้เรามั่นใจได้ไงครับว่าผลที่เกิดขึ้นกับตัวแปรตามเนี่ยมันมาจากตัวแปรต้นที่เราใส่เข้าไปจริง ๆ ไม่ใช่มาจากปัจจัยอื่นที่เราควบคุมไม่ดีพอ
อ๋อ อย่างเรื่องต้นไม้ก็ต้องใช้ดินชนิดเดียวกัน ปริมาณน้ำเท่ากัน อุณหภูมิใกล้เคียงกัน หรือแม้แต่พันไม้ก็ต้องพันธุ์เดียวกัน
ใช่ครับ ใช่เลย โอ้โห แค่คิดก็เหมือนจะเยอะแล้วเนาะ
ใช่ค่ะ เยอะจริง ๆ ค่ะ
ซึ่งความเนียบของการควบคุมนี่แหละครับ ที่ทำให้ผลการทดลองมันน่าเชื่อถือเรามาดูตัวอย่างที่มันใกล้ตัวเรามากๆดีไหมครับ
ดีเลยค่ะ อะไรเหรอคะ
เรื่องไข่ไก่ครับผม
ไข่ไก่ต้มเนี่ยนะคะ จะทดลองอะไรกับไข่ไก่ได้คะเนี่ย
ได้สิครับ สมมุติว่าเราไปซื้อไข่ไก่มา 2 เบอร์ เบอร์ 0 คือใหญ่พิเศษ กับเบอร์ 1 คือใหญ่ธรรมดา เราก็สังเกตเห็นว่า เอ๊ะ ขนาดมันต่างกัน รูปทรงก็อาจจะต่างกันนิดหน่อย
ค่ะ ค่ะ นึกภาพออก
ก็เลยเกิดคำถามขึ้นมาในใจว่า เอ๊ะ ถ้าเราเอาไข่2เบอร์นี้ไปต้มแล้วเนี่ย สัดส่วนน้ำหนักเนื้อไข่ต่อน้ำหนักเปลือกไข่ มันจะต่างกันไหมนะ
โห คำถามน่าคิดมากค่ะ ไม่เคยนึกถึงมุมนี้เลย แล้วสมมุติฐานล่ะคะ เราจะตั้งว่ายังไงดี
ก็อาจจะตั้งง่ายๆก่อนครับว่า ถ้าขนาดไข่ต่างกัน สัดส่วนน้ำหนักเนื้อไข่ต่อเปลือกไข่หลังต้มก็น่าจะต่างกันไปด้วย
ค่ะ ฟังดูมีเหตุผลดีค่ะ
จากนั้นก็มาออกแบบการทดลองกัน ตัวแปรต้นก็ชัดเจนเลย คือขนาดไข่ใช่ไหมครับ เบอร์ 0 เป็นกลุ่ม A เบอร์ 1 เป็นกลุ่ม B
ใช่ค่ะ แล้วตัวแปรตามก็คือ
ตัวแปรตามก็คืออัตราส่วนน้ำหนักเนื้อไข่ต่อน้ำหนักเปลือกไข่หลังต้มเสร็จแล้ว
ทีนี้ตัวปราบเซียน ตัวแปรควบคุม ต้องคุมอะไรบ้างคะเนี่ย แค่ต้มพร้อมกันในหม้อเดียวพอไหม
ถ้าจะให้ดีต้องละเอียดกว่านั้นอีกครับ เช่น ต้มในหม้อเดียวกัน อุณหภูมิน้ำต้องเริ่มเท่ากัน ใช้เวลาต้มเท่ากันเป๊ะๆ สมมุติว่า 10 นาที
ค่ะ
วิธีเอาขึ้นมาทำให้เย็นก็ต้องเหมือนกัน เช่น แช่น้ำเย็นกี่นาที พักไว้กี่นาที
โห ละเอียดจัง
ยังมีอีกนะครับ เครื่องชั่งที่ใช้ก็ต้องเป็นอันเดียวกัน และเวลาชั่งอาจจะต้องชั่งสลับกันไปมาระหว่างกลุ่ม A กับ B ด้วยซ้ำเพื่อลดความคลาดเคลื่อนที่อาจจะเกิดขึ้น
ขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ครับผม หรือแม้กระทั่งปากกาที่ใช้เขียนเบอร์ A1 A2 B1 B2 บนเปลือกไข่ ก็ควรจะเป็นยี่ห้อเดียวกัน สีเดียวกัน กันน้ำเหมือนกัน
เดี๋ยวสิคะ ปากกาเนี่ยนะ มันจะมีผลขนาดนั้นเลยเหรอคะ ดูเล็กน้อยมากๆเลย
อาจจะดูเล็กน้อยครับ แต่ในทางวิทยาศาสตร์ที่ดีเนี่ย คือเราพยายามปิดช่องโหว่ให้ได้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ หมึกคนละชนิดอาจจะมีน้ำหนักต่างกันนิดเดียว หรืออาจจะซึมเข้าเปลือกไข่ต่างกันนิดหน่อย ซึ่งถ้าเราต้องการความแม่นยำสูงมากๆ มันก็อาจจะมีผลได้ครับ
โอ้โห เข้าใจแล้วค่ะ คือต้องเป๊ะทุกอย่าง
กลุ่มมาเทียบกัน
ลุ้นเลยค่ะ แล้วผลสมมุติที่ได้มันออกมาเป็นยังไงคะ
ผลอาจจะเซอร์ไพรส์ก็ได้นะครับ เช่น เราอาจจะพบว่าโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ย ไข่เบอร์ 1 กลุ่ม B ซึ่งลูกเล็กกว่า กลับมีสัดส่วนเนื้อไข่ต่อเปลือกไข่สูงกว่าไข่เบอร์ 0 กลุ่ม A ซะงั้น
อ้าว จริงเหรอคะ ผิดคาดเลยค่ะ นึกว่าไข่ยิ่งใหญ่เนื้อจะยิ่งเยอะเทียบกับเปลือกซะอีก
ครับ มันก็เป็นไปได้
นี่แสดงว่าการทดลองมันช่วยให้เราเห็นอะไรที่เราอาจจะไม่เคยนึกถึงได้จริง ๆ นะคะ
ใช่ครับ แต่ก็ต้องบอกว่านี่เป็นแค่ตัวอย่างสมมุตินะครับ แล้วก็เป็นการทดลองแค่ล็อตเดียว
ค่ะค่ะเข้าใจค่ะ
ถ้าเราไปทดลองกับไข่จากฟาร์มอื่น หรือเพิ่มจำนวนไข่ให้เยอะขึ้นมากๆ ผลก็อาจจะเหมือนเดิม หรืออาจจะต่างออกไปก็ได้
แต่ถึงยังไงมันก็ทำให้เห็นภาพชัดเจนเลยนะคะว่า การตั้งสมมติฐานแล้วก็การออกแบบการทดลองที่มันรัดกุมเนี่ยมันสำคัญยังไง
ถูกต้องครับ มันเป็นเครื่องมือที่ทรงพลังมาก ในการตรวจสอบความเชื่อเดิมๆ หรือค้นพบความรู้ใหม่ๆ ที่เราอาจจะนึกไม่ถึงเลยครับ
ฟังแล้วสนุกเหมือนได้เป็นนักสืบไขปริศนาธรรมชาติไปกับคุณเลยค่ะ ได้ทั้งความรู้ได้ทั้งความตื่นเต้นเล็กๆ สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนลองมองสิ่งต่างๆ รอบตัวเราด้วยสายตาแบบนักสืบนี่แหละค่ะ ลองดูว่ามีอะไรที่เราสงสัย แล้วพอจะลองตั้งสมมติฐานง่าย ๆ แล้วก็คิดวิธีทดลองเล็ก ๆ แบบที่เราพอจะทำเองได้เพื่อหาคำตอบดูบ้างไหมคะ
เป็นไอเดียที่ดีเลยครับ
ไม่แน่ว่าเราอาจจะเจอเรื่องน่าประหลาดใจหรือความรู้ใหม่ๆ ซ่อนอยู่ในสิ่งธรรมดารอบตัวเราก็ได้นะคะ